เอาละกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ SAD CAT OMG Channel และวันนี้เรามาอยู่ในเกม minecraft เถื่อน minecraft เถื่อน นั่นแหละชื่อซีรีส์นี้ ซึ่งเราจะมาเล่นให้จบเกมกันนะครับในโหมด normal เพราะผมไม่เคยจบเกมได้เลย อันนี้จะเป็น1จุด อะไรไม่รู้ลืมละ งั้นก็เริ่มต้นด้วยการตัดไม้ นี่แหละการตัดไม้ โอ้ย โอเค เปาะ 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 ฮิฮิฮ่าฮ่า โอเค ต่อไปก็ โอ้พระเจ้าจอร์จ คุณเห็นแกะ3ตัวนี่ไหม โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก วันนี้เราจะมา ทำลายล้างกัน โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก ขอโทษนะเจ้าแกะ แต่ แกเป็นคนขาว แต่ ไม่เลสิต อ้าว ไอ้เหี้ยเลสิตจัด ไอ้เหี้ย แม่งตีคนขาวไม่โดน โอเค ฮ่าฮ่า นี่แสดงว่าผมไม่ได้เลสิต หรือเปล่า โอเค งั้นก็ ฮ่าฮ่า ฮึ ฮึ อะไรนี่ เจ้าชอดมันยอดมาก ตอนต้นเกมก็ได้ขนแกะมาแล้ว3อัน มา ใหม่ครับ ตัดไม้กันเลย โอเค ขวานไม้ผมจะพังแล้ว งั้นก็ค่อยตัดต่อ เก็บไว้ แล้วขั้นตอนแรกก็ โอ้พระเจ้าจอร์จ นั่นแกะ โอ้พระเจ้าจอร์จ แต่ผมจะไปฆ่ามัน ผมฆาตกรรมไปแล้ว3ตัว ตอนนี้ผมจะหา เม็ดข้าวเพื่อทำการเลี้ยงมันโอ้พระเจ้าจอร์จ ได้มันแล้ว เจ้าจอร์จมันยอดมาก ปิช อ่ะโอเค โอเค โอ้พึ่งโอ้พระเจ้าจอร์จผมเจอพึ่ง2ตัวตรงนี้น่าสร้างบ้านมากเลยโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนั่นอะไรกัน คุณเห็นหรือเปล่านั่นมัน Skibidi Toilet โอ้ Skibidi Toilet โอ้ว้าว Skibidi Skibidi โอ้ ว้าวนี่มัน Skibidi Toilet อะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ นั่นมันเด็กที่อยากได้ทรงผมทรงทีวีแมนโอ้ โอ้ เฮ้ยนี่มันคนทรงผมทรงทีวีแมนแมว Skibidi Toilet โอ้โหไอเตี้ย Skibidi Toilet ไม่ได้เลยสิ ช่าง Skibidi Toilet ว้าว หมู Skibidi Toilet โอ้ Skibidi ฮะ แล้วก็เก็บไว้ ให้หมาแดก <laughs> แมว แมววัด ได้เวลา ทุกคนก็รู้ว่าคืออะไร แมววันนี้ ใช่ไหมทุกคน นี่คงเป็นโบสถ์ แมว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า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  ตายมาแล้ว ของฟรีฮ่าฮ่าฮ่า ผมรู้สึก Skibidi Toilet เป็นอย่างยิ่ง <laughs> ผมรู้แล้วที่นี่จะกลายเป็นป้อมปราการ แต่ว่าจะปรับแต่งมันจนมันกลายเป็น ป้อมปราเก เย้ใช่ใช่นี่แหละจะเป็นบ้านของผม ผมจะทำป้อมปราเกอยู่ที่นี่ ผมจะนอนอยู่ ตรงนี้ ผมค่อยซ่อมบำรุงมันแล้วกัน <laughs> นี่คือป้อมปาเก <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ผมไม่ได้ขโมยเลยผมไม่เคยขโมยใครจริงๆนะผมไม่เคยผมไม่เคยผมไม่เคย ผมไม่เคยขโมยของใครเลยผมไม่ ผมแค่เก็บฟาง Skibidi Toilet เอง นั่นแหละครับแล้วผมก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับผมได้รู้มาว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันนั้น ผู้นำชื่อว่าอาร์มี่ ใช่แล้วอาร์มี่ใช่ใช่ผู้นำชื่อว่าอาร์มี่ ซึ่งเขานั้น เป็นผู้ชื่นชอบ Skibidi Toilet เขาได้แปลงร่างเป็นไททันทีวีแมน น่ากลัวมาก เขาแปลงร่างเป็นไททันทีวีแมน คือเราก็ไล่จับ เอาโหดเพื่อน มันน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งเลยแหละครับพี่น้อง ม้าที่ดีควรเป็นม้าดำ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เซฮ่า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 เซฮ่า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  ผมบอกแล้วม้าที่ดีควรเป็นม้าดำ เพราะมันเหมือนจูนเลย ผมไม่ได้เลสิตนะ ฮ่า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  โอ้ย โอ้ยโลกตาโอ้ย เย้ฮ่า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  ผมได้มันมาแล้ว ว้าวนี่มันไอจูน มันวิ่งเร็วนี่มันไอจูน ไอจูน ผมจะตั้งชื่อม้าตัวนี้ของผมว่าจะจูน ใช่แล้วมันชื่อว่าจูนยังไงล่ะ ชื่อว่าจูน เพราะมันตัวสีออกดำๆแต่จูนดำกว่านี้แล้วมันก็วิ่งเร็ว ว่าเนี่ยคือจูนจูนควรอยู่ในคอกเดียวกับหมู น่าดูก่อน ไปอยู่ตรงเดิมดีกว่า แต่ผมจำมันไว้ว่ามันชื่อจูน นั่นแมวไอ้จูน แมวจูนชื่อดำ เขาคอ โอเคแล้วผมจะไปนอนในคืนนี้ เฮียฮ่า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  โอ้ยแหลกจังเลย โอ้ยอยากได้คอมโอ้ย เฮียฮ่าฮ่าฮ่ามันมืดแล้วเดี๋ยวเราไปนอน ระหว่างนอนก็ แซ่บๆ <laughs> ได้เวลา It's welcome <gasps> นั่นมัน Cameraman เนาะ ตายไปซะ Cameraman ตาย ว้าว ว้าว ตอนนี้ผมได้ช่วยปกป้องหมู่บ้าน Skibidi เอาไว้ ว้าว ผมฆ่า Cameraman ได้ ไม่อยากจะเชื่อ ใช่ไหมครับพี่ เห็นไหมเขายังบอกว่าใช่เลย พี่ขายอะไรครับเนี่ย น่าสนใจ ผมจะหา สีเขียว ใช่แล้วสีเขียว สีเขียวหาจากไหน กระบองเพชร แล้วมันอยู่ไหน อยู่บ้านไอจูน ใช่ใช่ กระบองเพชรอยู่บ้านไอจูน สวัสดีครับ ฮ่อ ฮ่อ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราจะมาขุดเหมืองกันเลย งั้นผมขอเวลาหาที่ขุดเหมืองไปหนึ่ง ว่าไป ว้าว ตอนนี้นะครับ ผมเดินออกมาไกลจากหมู่บ้านมากเลย ผมเดินออกมาไกลจากหมู่บ้านมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราจะมาขุดเหมืองกันตรงนี้ เพราะตรงนี้มีไม้ไผ่ ผมเดินออกมาจากหมู่บ้านไกลมากๆเลย เฮ้ย นั่นไงแพนด้า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหมู่บ้านอยู่ที่โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ทะเลทราย ว้าว ผมว่าจะมาหาที่ขุดเหมืองแต่ผมเจอทะเลทราย หรือเปล่า ต้องดู มันไม่ใช่ทะเลทรายอ่ะ แล้วผมจะหาสีเขียวจากไหน ผมอยากได้บ้านของผมเป็นสีเขียวแบบ Skibidi Toilet ของอาร์ม อันนี้มัน ว้าว เต่า Skibidi เต่า Skibidi ว้าว เต่า Skibidi Toilet โชกุริบะ เต็มเลย ว้าว ว้าว เต่า Skibidi ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ทำไมผมโชคดีอย่างนี้ที่ผมเจอเต่า Skibidi ไม่อยากจะเชื่อเลยนั่นมันโกโก้ นั่นมันโกโก้ ผมจะเอาสัก 80,000 เมตร เอามานี่ เย่ ผมอยากกินคุกกี้แล้วมันพี่เต้ พี่เต้โอ้น่าเศร้ามากเลยสิเราคิดถึงพี่เต้ พี่เต้ ไม่น่าเชื่อเลยพี่เต้ผมชอบพี่เต้ไป3ลูก ไม่น่าเลยพี่เต้ แล้วผมก็จะเอาไผ่ ไผ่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  ผมจะเอาขึ้นโต ให้มันเติบโต ผมเป็นคนดีจริงๆฮ่าฮ่า แล้วมัน นก นกกูดกูด นกกูดกูด แมวป่า ทำไมผมเพิ่งเห็นกันแมวป่า นกกูดกูด นก นก ไอ้โบอิง ไอ้นก ว้าวเฮ้ยทีเดียวด้วยว้าวไอ้โบอิงมาแล้ว ว้าวโบอิงมาแล้วว้าว ฮึ่ม มาเราจะมาคือขุดเหมืองนะ โอเคงั้นเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าผมต้องเดินทางไกลมากๆเลย ผมต้องเดินทางไกลตอนนี้ผมหิวมากๆ ต้องเดินทางไกลมากๆเลยกว่าจะกลับถึงหมู่บ้านได้ เนี่ยผมเดินออกมาไกลคือพันบล็อกเลยอ่ะทุกคนคิดดูดิ ผมเดินทางออกมาเป็นพันบล็อกเลยผมต้องเดินกลับบ้านอย่างไกลอ่ะเนี่ย ที่ทุกคนเห็นอ่ะเนี่ยผมเร่ง speed คลิปอยู่นะ ผมเร่ง speed คลิปอยู่จริงๆนะ นี่ ใช่ไหม นกผมอะ นกคมลีผมอะ ไอ้นกคมลี โอ้ยอยู่นั่นเองนกคมลี มานี่มานี่ yes sir นกคมลีของผม มานี่มานี่ แหวก ลงมา โอเค ตอนนี้ผมมีนกคมลี แล้วเราจะเอามันออกจากหัวยังไง ผมรู้วิธีการเอามันออกจากหัว นกคมลี แล้วจะเอามันออกจากหัวยังไง และผมต้องไปลงน้ำเพื่อให้นกคมลีออกจากหัว นี่ไง ตามมาเจ้านกคมลี เฮ้ย คมลีเอ้ย ขึ้นมาแล้วตามมา บิน บินตอนอยู่ในน้ำเดี๋ยวนี้ ออกมา คุยกันอะไร มานี่ ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาจากน้ำ มานี่ เดี๋ยวนี้ ไอ้นกคมลีเอ้ย นกคมลี เสียงตัวอะไร นกคมลีของผมอยู่ไหน บนหัวก็ไม่มี นกคมลีมาแล้วนั่ง ขอสั่งให้เจ้านั่ง บนนี้ เข้าใจเปล่านกคมลี เดี๋ยวฮะ ลงไปเลย ใช่แล้วแล้ววันนี้เราจะไปขุดเหมืองกัน ไปขุดเหมืองกันเลย และหวังว่าผมจะไม่เจอทีวีแมน และก็สปีกเกอร์แมนใช่เอ้ย ก่อนผมไปผมขอ พี่ครับพี่มีอะไรให้เห็นไหมครับ แครอทว้าวเขาให้ใช้นกคมลีแครอท ไม่น่าเชื่อ ผมรู้สึกนกคมลีมากเลย ตอนนี้ผมต้องการกลับเข้าบ้าน ตอนนี้ภารกิจของผมมีอยู่หนึ่งอย่าง ก็คือการทำให้ บ้านอันแสนสงบแสบ แห่งนี้มี เทคโนโลยีมากมายทำไมมีสองอัน ใช่แล้วมีเทคโนโลยีมากมาย มีเทคโนโลยีมากมาย ใช่แล้ว และผมก็จะทำการอัปเกรดให้บ้านหลังนี้นั้น มีชีวิตชีวามากขึ้น ใช่แล้ว ใช่แล้ว งั้นก็จะทำอะไรขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเลย บอกว่าจะไปลงเหมืองก็ไม่ได้ลงเหมือง โอเค เจอกันไปตัดต่อคลิปละบาย